เออเอาสาธุ เอาเอาไปนู่นเลย ครูบาอาจารย์ อันนี้เราเมื่อเราได้เชิญเทพเทวาลงมาเป็นสักขีพยานแล้ว เราก็ทำบุญให้บุพการี บิดามารดาของเรา ทำบุญอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวร ลูกๆหลานๆที่พ่อแม่ยังไม่เคยทำบุญให้ที่เราเทคอนกรีตทับไว้เนี่ยก็หลายคนหลายร่าง แล้วก็มีอัฐิของญาติพี่น้องของเราเนี่ยเต็มแต่นี้เรามาทำบุญให้เขาก่อนก่อนเปิดงานเป็นวันที่ดีมีมงคลกับชีวิตของเราท่านทั้งหลาย สิ่งที่อยากพาให้เราทำวันนี้ก็คือความสุขและความเจริญและความอยู่ดีมีสุขให้เกิดประโยชน์กับเราท่านทั้งหลายก็คือในสิ่งที่เราเนี่ยอยากให้ทำแบบนี้ และต่อไปก็คือในในงานต่อไปก็ตามกำหนดที่พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์ท่านพระครูท่าน จะกำหนดงานไว้อันนี้ก็เรียกว่าการเริ่มต้นการที่เรานั้นทำเพื่อที่เหตุเกิดมาแล้วเราต้องทำให้เหตุตรงนี้มันจบลงไป และจะนำพาความสุขมาให้เรา อันนี้ก็ผมเองก็ จะได้ทำตรงนี้เสร็จเดี๋ยวจะให้ลูกหลานรำ พระคุณเจ้าท่านจะได้พักผ่อนอันนี้ก็เป็นหน้าที่ของเรา ต่อไปก็จะได้เรียนเชิญท่านผู้ใหญ่คิดเนาะตอนนางรำรำเสร็จจะได้มอบเอ่อให้ค่าน้ำมันลูกหลานนะอันนี้ก็ถือว่า มีเจ้าภาพ มาช่วยตรงนี้อีกแรงหนึ่ง กับผมเองก็เบาบางไปอันนี้ก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผมนิมนต์
ขอขอทางรายการก่อน อาเจียมเจียมยกธงเลยในเจียม ไม่ได้ให้นางรำรำก่อนให้นางรำรำก่อน
นางรำรำก่อนเลย
รำก่อนรำก่อน
อ่ารำก่อนก็ได้นะอ่าแล้วแต่ครูบาอาจารย์
เดี๋ยว รำรำเสร็จจะได้ยกธง
เออรำรำเพลงเอาเอาเลยลูกเอาเลยอ่านางรำ มาจากอุบลราชธานีคุณครูนาฏศิลป์
เอาวางไว้ก่อนวางไว้ก่อนวางไว้ก่อน
อ่า เป็นลูกหลานของเรานั่นแหละ
รำรำนางรำก่อนรำ
ลูกหลานของเรา เออ
อาเตรียมเตรียมธงสี่มุมด้วย
ยกธง
โอ้ยไทยคนสวยสวัสดีค่ะ
อืมเนาะมะนาวมะนาวถึงแล้ว
เออเตรียมธงรำรำก่อนรำก่อน เอาละ พัดลมพัดลมเปิดพัดลมหน่อยพัดลมพัดลมเอามาไว้เปิด มีสายไฟต่อไหม ฮะเดี๋ยวเปิดไอ้มองไหมเอา เออนะ เป็นรอยรถไฟแต่แต่ซี่มั้งมือได้สิ ก็เธอลงคือดื่มเนี่ยมากระดาษโยมบางส่วน เอ่อการ มีการประสานงานขาดตกบกพร่องจริง เอาเดี๋ยวให้รำก่อนให้รำก่อนเพราะว่า จะยกธงไปในไปพร้อมเลย ให้พระท่านสยันโตให้ด้วย ถ้าถวายท่านก็ ไม่ต้องไม่ต้องมาอีกก็คือให้ท่านไปพักเลย เอาเอาพัดลมมาเปิดทางนี้เปิดให้ญาติโยมเปิดให้ทุกคนนะ เพราะพัดลมมันพัดแล้วมันเย็น
นางรำนางรำเก่งนะ